สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Moter ช่องที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ล้ำสมัย รถในอนาคตและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษมากๆมาเล่าให้ฟังเพราะเราจะพาไปสัมผัสกับสุดยอดยานยนต์แห่งอนาคตจากประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีการขับเคลื่อนหรือระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นมาอย่างเต็มรูปแบบ สำหรับ สองพันยี่สิบหก ThailandMujhy ถือได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ที่ไม่เพียงแค่โชว์ให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความทะเยอทะยานของประเทศที่ต้องการก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำระดับภูมิภาคด้านเทคโนโลยียานยนต์ เมื่อพูดถึงดีไซน์สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นได้ชัดเจน ก็คือรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย ผสมผสานระหว่างเส้นสายที่เฉียบคมกับความโค้งมนในบางส่วนเพื่อเพิ่มความลู่ลม ทำให้ไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์หรือแอโรไดนามิกอย่างมาก หากเรามองไปที่ด้านหน้าตัวรถถูกออกแบบให้มีความกว้างและเตี้ยลงเพื่อเพิ่มความสปอร์ต เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่สามารถปรับทิศทางอัตโนมัติตามสภาพถนนและการขับขี่ รวมถึงมีไฟ daylight ที่ทำให้รถดูดุดันและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ส่วนกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่หมด เน้นความทันสมัยผสมความแข็งแรงแบบรถสมรรถนะสูง ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ชัดเจนตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงท้ายรถ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง เพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นคง นอกจากนี้ยังมีกล้องดิจิทัลแทนกระจกมองข้างแบบดั้งเดิม ทำให้รถมีความทันสมัยและช่วยลดแรงต้านลมได้อีกด้วย ส่วนด้านหลังนั้นถูกออกแบบให้ดูบึกบึนและแข็งแรง มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมทั้งสองฝั่ง และยังติดตั้งสปอยเลอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดในการขับขี่ความเร็วสูง ช่องระบายอากาศ และท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ที่ทั้งดุดันและมีประสิทธิภาพในการจัดการความร้อน สำหรับภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำอนาคต คอนเซปต์คือ Digital Smart Cabin ซึ่งทุกฟังก์ชันถูกควบคุมด้วยหน้าจอทัชสกรีนแบบโค้งความละเอียดสูงที่ครอบคลุมตั้งแต่แดชบอร์ดไปจนถึงคอนโซลกลาง ระบบ Head-Up Display แบบ สาม มิติที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นกระจกบังลมอย่างชัดเจน เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้และอัลกันตาราเสริมด้วยระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ระบบเสียงจัดเต็มด้วยลำโพงระดับพรีเมียมที่ปรับแต่งมาเฉพาะ ทำให้การฟังเพลงหรือดูหนังภายในรถมีมิติที่สมจริงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ ระบบ เอ ไอ Assistant ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ โดยสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเต็มรูปแบบ และเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่เพื่อปรับแต่งการทำงานต่างๆ อัตโนมัติ ในเรื่องของขุมพลัง สองพันยี่สิบหก ThailandMujhy มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีให้เลือกทั้งแบบสันดาปภายในรุ่นใหม่ล่าสุด และระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดพลังงาน รวมถึงเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ใช้มอเตอร์กำลังสูง สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับแรงบิดแต่ละล้อได้อย่างอิสระ เพื่อความมั่นคงในการเข้าโค้งและการขับบนสภาพถนนที่ลื่นหรือขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าช่วยให้รถสามารถเปลี่ยนบุคลิกได้ทั้งแบบสปอร์ตและแบบนุ่มนวลสบายในคันเดียว ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะที่สามารถจอดและออกตัวเองได้ รวมถึงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับสูง